เจ้าชายโบรดีปืนใหญ่ลาวาใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
โนเวลมอร์ไม่มีทางรู้หรอกว่าโดนอะไร <laughs> เข้าใจไหมข้าหมายถึงโดนยิงน่ะ <laughs>
ชุดเกราะนี่ใส่ไม่สบายตัวเอาซะเลยข้าอยากจะออกไปรบด้วยชุดนอนจัง
ข้าอยากจะประดิษฐ์สิ่งของมาช่วยนะ แต่จริงสิเจ้าจับข้ามาเพื่อประดิษฐ์อยู่แล้วนี่
เจ้าจะไม่เก่งหรอกถ้ามีทัศนคติแบบนั้น ทหารนำตัวนักโทษเข้ามาสิ
กวินไม่เป็นไรใช่ไหม
ถ้าไม่นับเรื่องที่ข้าถูกจับเพราะว่าเป็นผู้หญิงก็สบายดี
เจ้าไม่ได้ถูกจับเพราะว่าเป็นผู้หญิงเจ้าถูกจับเพราะว่าพยายามจะเป็นผู้นำของผู้ชาย
นายพลแม็กกริฟฟินกวินคือทหารที่เก่งที่สุดที่ท่านมี
นั่นก็ใช่แต่ว่ากฎก็คือกฎ กฎบอกว่าข้าคือคนเดียวที่จะนำทหารเข้าไปในดินแดนของศัตรูอย่างห้าวหาญเพื่อช่วยเจ้าชายอาวิน ดังนั้น ข้าสงสัยนะ ว่าข้าจะต้องทำยังไงดี
ที่ข้าเคยอ่านมาของคริมสันคาเดรา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้าจดก่อน
ท่านต้องข้ามดินแดนรกร้างภูเขาไฟที่อันตรายไม่มีคนช่วยเหลือจากนั้น จะเจอเหมืองลาวาที่มีพวกเรเดอร์แล้วก็ถ้ำหนอน
แล้วจากนั้น
ว้าว
หรือว่าท่านจะรวบรวมคนที่ไว้ใจได้ทำทีมช่วยเหลือเล็กๆที่คล่องตัว
เป็นความคิดที่ดี
ดาริโอจะไปกับข้า
เป็นความคิดที่แย่มาก
เจ้าพูดถูกดาริโอกวินคือทหารที่เก่งที่สุดของข้าทหารปล่อยตัวนักโทษ
ข้าเองข้าจะใช้เจ้าที่เปิดนี่
ข้าอยากได้ไอ้อันนั้นมาติดบนชุดเกราะของข้าบ้าง
เจ้าก็มีได้แต่ว่าตอนนี้เจ้าน่ะหมดสิทธิ์แล้ว
ไปกันเถอะดาริโอพวกเราไปช่วยอาวินกัน เขาจะต้องไม่ชอบแน่
ข้าดีใจที่เจ้ามาร่วมปาร์ตี้น้ำชาเล็กๆของข้า สักคน
ขานวินเจ้าถูกจับเป็นนักโทษมานานแค่ไหนแล้วล่ะ
ตอบคำถามเขาสิเจ้าตุ๊กตาไงข้าคือเซลัมสลัด ที่นี่ไม่มีอะไรเลยมีแค่คานวิน
เยอะ เฮ้ย
ช่วยข้าด้วยโอ้ยข้าเตือนเจ้าแล้วไงเรื่องเล่นตุ๊กตากลับไปทำงานซะ
บังคับให้นักโทษทำงานมันโหดร้ายและไร้มนุษยธรรม
ถ้าไม่ทำงั้นเราจะสร้างปืนใหญ่ลาวาได้ยังไง
ปืนใหญ่ลาวา
เมื่อทำเสร็จแล้วเราจะสามารถระเบิดโนเวลมอร์เป็นชิ้นๆได้จากที่นี่เลยล่ะ
ไม่นะนั่นมัน
โหดร้ายและไร้มนุษยธรรมนี่แหละพวกข้าล่ะ
ข้าเข้าใจเจ้า เจ้าหน้าใหม่
<laughs> ข้าน่ะชอบกลิ่นกำมะถันในยามเช้ามากเลยล่ะนะ <laughs>
ที่นี่ร้อนจัง
เจ้าช่วย ช่างมันเถอะข้าทำเอง
ข้าชอบกลิ่นกำมะถันในยามเช้ากลิ่นมันเหมือน กำมะถัน
อะไรของมัน
หันหน้าไปพวกหนูสกปรก
โอ้เจ้าเก่งจัง
ข้ารู้
คานวินข้าต้องทำลายปืนใหญ่ลาวาจะช่วยข้าทีได้ไหม
อย่าทำนะคานวินแต่เซอร์ลัมสลัดนี่มันโอกาสที่จะทำอะไรสักอย่างเจ้าโง่เจ้าจะทำร้ายเราทั้งคู่
เกิดอะไรขึ้นในนี้
เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น นี่
ข้าเป็นอิสระแล้วเซอร์ลัมสลัดถึงตาเจ้าแล้ว
วิ่งไปสู่อิสรภาพสายข้า
ดีละเจ้าพาข้าไปที่ปืนใหญ่ที่
โอ้ใช่ เซอร์ลัมสล็อตเป็นคนเดียวที่รู้ทาง
แต่เขาเคยบอกข้าครั้งหนึ่งข้ามั่นใจว่าข้าจำได้
ไม่ข้ามั่นใจว่าทางนี้แหละ
เอาละเหมืองลาวาน่าจะอยู่ที่นี่ลงไป 2-3 ชั้นน่ะนั่งรถรางลงไปกันเถอะ
ดาริโอเหมือนเจ้าจะเริ่มรู้งานแล้วนะ
ข้ารู้
อาวินนี่โบรดี้ข้ารู้ว่าเจ้ากับข้าเป็นศัตรูกันแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะเล่นดนตรีด้วยกันไม่ได้อาวิน อาวิน
โบรดี้ คิดว่าพ่อเจ้าจะว่ายังไงเรื่องเจ้าเล่นดนตรีกับนักโทษ
เจ้าชายอาวินอยู่ที่ไหนคาบุม
ข้ารู้ว่าข้าควรจะพาเขามาที่นี่แต่ที่จริงข้าเอาเขาไปไว้ที่อื่นที่ดีกว่าที่นี่เยอะ
ที่ไหน
ที่เหมืองลาวา เจ้าจะวิ่งไปฟ้อง daddy เจ้างั้นเหรอ
ไม่ ข้าจะวิ่งไปที่เหมืองลาวาเพื่อดูว่าเจ้าชายอาวินไม่ได้ทำลายปืนใหญ่ลาวาเจ้ารู้ไหมว่ามันคือสิ่งที่เราจะเอาไว้ลบอาณาจักรของเขาเนี่ย หลังจากนั้นข้าจะไปบอก daddy ข้าหมายถึงท่านพ่อนะ
โอ้ย
มันสนุกมากเลย
มันต้องผ่านหนึ่งในอุโมงค์พวกนี้แหละ
ปิง
ข้าเจอแล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ
จับมันเจ้ามาทำอะไรที่นี่
เอาเลย มาช่วยเจ้าไง
ข้าสบายดีช่วยเหลือตัวเองได้ขอบใจ
สิ่งที่สำคัญคืออาวินเจ้าปลอดภัย
ด้วยตัวข้าเอง
เพราะข้าช่วย
เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเราต้องไปทำลายปืนใหญ่ลาวา
เรามีกันแค่3คนพวกมันมีกันเป็นร้อย
แต่ตอนนี้4คน
ตอนนี้3
นั่นมันรู้อะไรไหมเอาไว้เล่าคราวหน้าดีกว่าไปกันเถอะ นั่นมันต้องใช่แน่ๆ
หยุดนะนั่นใครเจ้าอีกแล้ว
ข้าเองเจ้าชายอาวินแห่งโนเวลมอร์
และควีนและดาริโอ
ข้าขอสั่งให้เจ้าถอยไปซะข้าจะทำลายอาวุธนั่นลง
เจ้าต้องมาสู้กับข้า
โลดี้
จะต้องให้ข้าจับตัวเจ้าอีกกี่ครั้งกันอาวิน
โลดี้ข้าน่ะรู้ว่าลึกๆในใจแล้วเจ้าน่ะเป็นคนดีจะต้องปล่อยให้ข้าทำลายปืนใหญ่นั่นไม่อย่างนั้นคนบริสุทธิ์จะถูกฆ่า
โอ้ถ้าจะพูดอย่างนั้น ไม่มีทาง
ลองดูก็ไม่เสียหาย
ฉันคิดไว้แล้วล่ะ
เราต้องทำให้ได้
นี่เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอแม็กมาตอนโชว์ร่างที่แท้จริงของเจ้า
นี่มันเกินความคาดหมายไปหน่อยนะ
จะทำลายพวกเจ้า ขอให้สนุกนะ เจ้านี่เป็นคนแรกที่ต้องตาย
จะไม่น่าพาเขามาด้วยเลยอ่ะ
จะมีคนถูกลักพาตัวเหมือนกัน
มีใครพอจะมีวิธีรอดตายจากหายนะนี่บ้างไหม
ข้าแค่พยายามปกป้องโนเวลมอร์
ตลกดีนี่ข้าแค่พยายามจะปกป้องโนเวลมอร์
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยแม็กมาตอนข้าคิดว่าเจ้าควรจะเปิดใจบ้างนะ ใจเย็นไว้พ่อหนุ่ม ข้าช่วยโนเวลมอไว้
เราต้องช่วยตัวเองด้วยหนีกันเถอะ
แล้วเราจะได้พบกันอีกอาวิน หน้าข้าไม่ใจดีอย่างนี้แน่
เหมืองลาวาปืนใหญ่ถูกทำลายหมดเลยเหรอ
ใช่ท่านพ่อต้องขอบคุณเจ้าตัวตลกคนโปรดของท่าน
ขาบูมเหรอ
เขาขังอาวินไว้ในพื้นที่ปฏิบัติการลับของเรา
<laughs> คาบูมไปก่อนละ เออ ข้าขอลองอีกทีนะ
ใครจะไปคิดว่าเจ้าตัวตลกนี่จะทำข้าผิดหวังกันเล่าแต่เจ้าลูกชายข้าเจ้าได้รับการยอมรับจากข้า
ท่านพ่อข้ารอเวลานี้มานาน
เจ้าคือมงกุฎราชกุมารตัวตลกใหม่ของข้า <laughs> คือ ขอบคุณที่ช่วยข้านะ
จะให้พวกเราทำอะไรได้ทิ้งเจ้าเหรอ
เชื่อมาข้าคิดจะทิ้งแล้วเจ้าโบรดี้นั่นเกลียดเจ้าน่าดูเลยอะ
ข้ารู้จะชอบได้ไงเล่า
ดาริโอเจ้าจะไปก่อนหรือว่าข้า <laughs> โอเคใครถึงก่อนชนะ